สายดำ สายดำก็คือสายกาแฟดำครับ จะต้มมาม่าใส่กาแฟดำครับ วันนี้ใส่น้ำสมุนไพรใบเตยมะตูมของเราลงไปก่อนครับผม เรียบร้อย เพิ่มรสชาติด้วยใบสมุนไพรก็คือใบหม่อนนั่นแหละครับผมใส่ลงไปนะครับ เติมต่อด้วย กระเทียมพริกไทยครับพริกไทยดำครับ เนี่ยครับใส่ลงไป กระเทียมพริกไทยดำนะครับ ผักกวางตุ้งใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องไป ตัดให้สั้น ต่อมาเราก็ใส่เส้นสิครับ ใส่เข้าไปนะครับ กินเยอะก็ใส่เยอะ กินน้อยก็ใส่น้อยผมจะใส่เข้าไป4ก้อนครับ ต่อมาครับสุดท้ายตัว signature ของเราครับผมใส่กาแฟดำเข้าไปสายดำสาย dark ครับ เนี่ยครับ ให้มันขมอำลำอำลำนะครับผม บางคนบางท่านบอก ทำไปทั่วทีปทั่วแดนว่าอย่างนั้นใส่สีขาวนิดเดียว ไม่ทั่วทีปทั่วแดนหรอกครับผม บางคนนี่กิน ช้างกินเสือดำกินมั่วกินซั่วอย่างนั้นนะทั่วทีปทั่วแดนกว่าอย่างนี้ไม่เป็นไรมีประโยชน์ครับว่ากันไปมื้อเช้านะครับสวัสดีครับ